สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ป๊อปต้องมาทำอะไรกันวะ
ว่าไงก็เห็นว่าจำไม่ค่อยได้พูดไง
ทำไมถึงให้
คือ 3-4 คลิปหลังหลังมานี้ไม่มีจำเลยไงก็เลยให้มันเปิดหน่อย
อ๋อ อ๋อ
เอาวันนี้เรามาทำ
อ่าฮะ
Q&A กันครับ ทางโปรดิวเซอร์ของเราคุณแก้วเนี่ยได้ไปโพสต์ถามแฟนๆมาว่าอยากถามอะไรเราบ้าง
เออ
เป็นคำถามที่เราไม่รู้มาก่อนเลยใช่ไหม
โอ้ทำท่าตกใจทำไมทำแบบนี้ครับคุณ
เออ
ไม่นะ
อยากได้แบบ inner จริงในการตอบอะพี่
อ้าวมาถึงคำถามแรกดีกว่าเนาะถามมาเลยคุณแก้ว
คำถามแรกคือพวกพี่เป็นใครครับ
ทุกวันเนี้ยกูก็ถามตัวเองอยู่
ว่ากูเป็นใคร
เฮ้ย มึงใครเนี่ย
ส่องกระจกกูก็งงทุกทีอ้าวคุณตรงเป็นใครคุณตรง
พวกเรา Tattoo Colour ครับ
เยี่ยมครับ
คำถามต่อไปช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
ช่วงนี้ผมค่อนข้างกรอบ
ครับ
แกรก
โอ้โหหนัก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 
ล่วงไอ้สัตว์ ช่วงนี้ก็โควิดนะฮะก็ระวังตัวรักษาสุขภาพกันอยู่เนาะ
คุณจ้ำทำอะไรบ้างช่วงนี้
ไม่ค่อยได้ทำอะไรครับ คือมันไม่จนมันเลยไม่ต้องทำอะไรแค่นั้นแหละ
โอเค
ผมพยายามหาอะไรทำฮะเพราะผมไม่ได้รวยฮะ
ผมจนแต่ผมทำอะไรไม่เป็นครับ
ทำไปอย่างเดียว
คืออะไรครับ
เติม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 เงินโทรศัพท์เขาหาเพื่อนว่าเป็นไงบ้างเพื่อน
เฮ้ย
ไม่ได้ใช้รายเดือนเหรอ
รายเดือนอยู่ไม่ถึง2 วิคไม่ไหวแล้ว
ทั้งสี่คนพูดภาษาอีสานได้ทุกคนเลยไหมครับถ้าได้ขอฟังหน่อยครับ
พี่รักคนแรกเลยดีกว่า
เครื่องสูบน้ำ
แปลว่า
เครื่องสูบน้ำ
มีคำหนึ่งไหม
วงกลม
แปลว่า
วงกลม
เยี่ยมเพื่อ
หมาฉี่แมงเลย
แปลว่า
สวัสดีครับเพื่อน
นะ
จำ
บ่
บอ
บ่รู้บ่เป็นบ่เป็น
รู้ก็คือว่าสระว่ายน้ำชื่อว่ารู้ ภาษาอีสานนี่คุณตรงได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อย่างเก้าอี้
เก้าอี้
พรุ่งนี้เช้า
มื้ออื่นเช้า
เฮ้ยพรุ่งนี้ก็ tomorrow
ไม่ต้องเสียเลย
เออ
อีสานได้ประมาณนี้มุกคร่าวๆแต่ว่าพวกเราได้เกือบทุกคนนะนอกจากจำอยากจะฟังคำยากๆจากจ
เออ เพราะว่า เออ
เป็นประโยคยาวไงเหรอ
ำเช่นสักประโยค
อาจจะคุณต้องสอนเขาแล้วว่าถ้าเกิดว่า
คือผมไปกินลาบเป็ดแต่ผมสั่งไม่เผ็ด
ผมไปกินลาบเป็ดแต่ผมสั่งบ่เผ็ด
วันนั้นไปเจอร้านลาบเขาเห็นว่าจุดสกัดลาวไอ้เหี้ยกูเห็น ไปเลี้ยวเลย แล้วบอกลาบขมมันไหนเดี๋ยวนี้
มันชื่อร้าน
จุดสกัดลาวมึงเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยกูจะส่งกวางไปนะกูบอกให้กวางลองไปสั่งดิกวางเดินไปเลยข้อลาบเป็ดประเภทถุงนึงมึงลาวปลอมมึงไปได้
จุดสกัดลาว
ถ้าลาวจริงเนี่ยอย่างไอ้ดิมเนี่ยมึงต้องอยู่
อันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะอะไรที่ทำให้พวกพี่ยังรักกันมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
เงิน
งาน
น่าจะเป็นเรื่องของการใช้กรรมอะไรเงี้ยครับ
กูว่ามิตรภาพกูว่าโอเคนะ
ไม่ได้แพ้ผมโอเคหมดยกเว้นช่วงลำตะคองผมไม่ได้จริง
คำถามต่อไปก็คือว่าพี่ๆเคยทะเลาะกันหนักๆไหมครับ
มีเยอะครับเคยจะต่อยตรงเล่นดนตรีเสร็จ3คนเล่นอะคูสติกเสร็จปุ๊บไอ้ตรงช่วยเก็บไปดิมึงก็เก็บดิกูยังไม่ว่างมึงอะไรขึ้นมาจะตีจะต่อยตรงก็มีแบบไร้เหตุผลก็มี
แล้วตอนที่แบบแย่งผู้หญิงกันนี่
แย่งผู้หญิงอะไรล่ะกูบอกให้มันเริ่มก่อน
อันนั้นยังไม่ทะเลาะกันเลยใช้คำว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่มันก็นานแล้วนะเรื่องพวกนี้นานแล้วนะ
เออ
เคยทะเลาะอะไรไหมคุณสองคนอ่ะ
ถ้าผมกับจำก็เป็นเรื่องแบบคุยกันแล้วแบบบางคำศัพท์เข้าใจผิดกันเพราะว่าอารมณ์มันไม่เหมือนกัน
มีประมาณไหมแบบว่าพอพูดปุ๊บเราจำขึ้นมีไหม
ทะเลาะกันไปทะเลาะแบบว่าจำบอกว่าดิมร้องท่อนนี้ดีหรือยังอย่างเงี้ยผมไม่ได้ปกป้องคุณว่าเฮ้ยมันดีแล้วนะจำบอก
เออ
แล้วจำว่าไงมึงใช้หูใช้ตาฟังไอ้สัตว์
ไม่เว้ย แล้วผมบอกว่าเฮ้ยมันไม่แย่ขนาดนั้นนะเว้ยอะไรเงี้ยจำบอกว่ารัฐมึงพูดความจริงออกมา
อืม
ไม่ใช่แล้วบอกไว้แล้วป่ะไม่ใช่ไม่แย่นะเหี้ยแย่เม็ดเลยเย็ดแม่
สรุปว่าคำตอบของคำถามนี้คือทะเลาะกันบ่อยครับ
ครับ
ไม่มันเล่าแบบชัดๆไม่ได้หรอกผู้ชายอ่ะมันก็ทะเลาะกันแรงแต่มันก็ลืมกันเร็วมันหายกันเร็วไงเมื่อไหร่มันก็จำไม่ได้
แล้วส่วนใหญ่เป็นเรื่องงานแต่ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยสั่งอาหารเนี่ยสมมุติสั่งสเต็กกูไม่กินกูอยากกินหมูสเต็กไม่มีนะ
เออ
กูไม่ชอบคำว่าไม่มีของมึงสำเนียงดูก้าวร้าวแต่จะมีนะเวลาแบบพิมพ์ไลน์อย่างเงี้ยผมจะไม่ชอบคำว่าอืมถ้าอืมมาปุ๊บคือแบบ
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะแบบว่า
มึงไม่ตอบก็ได้ไอ้เหี้ย
มัน ไม่มีคำตอบอะไรบางทีเงียบไปดีกว่าก็จะมีชนวนให้รู้สึกว่าแบบเอาจริงนะในใจผมว่าอืม
คือป่วยเหรอ
อืมพ่อมึง
อันนี้ไม่ชอบอืมแต่ตรงชอบมันนะ
อูมอูมอูม
<laughs>
ผมไม่ได้ชอบแบบการแชทชอบคุยมากกว่าจะได้ไม่ได้แบบว่ามีการสื่อสารผิดพลาดไงทุกวันนี้มันก็ยอมรับว่าแชทมันแชทตลอดเวลา
เออ
อืม
อืมปุ๊บไม่มีปัญหาเลย
ใช่ที่รักกินอะไรอืมไม่เป็นไรที่รักใส่ชุดอะไรอืมโอ๊ยไปเลยไปเลย
ตอนอยู่มัธยมใครมีสาวเยอะกว่ากันครับ
ดิม
ผมคิดว่าดีมนะ
สาวกูไม่เยอะนะกูมีคนเดียวมัธยมนะมัธยมถ้ามหาลัยในอีกเรื่อง
คือถ้าตอนสมัยมัธยมคือมันไม่ได้มี feel อย่างนั้นอะมันไม่ได้ feel แบบกลายเป็นมนุษย์เจ้าชู้อะไรเงี้ยยังเป็นมนุษย์ดีๆอยู่แต่ยังไม่จัญไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อันนี้ อยากฟังมหาลัยไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะทำโรดแมปให้
ถ้าพูดถึงเรื่องเรียนมัธยมนะครับแต่เป็นช่วงที่เบิกบานกับเพื่อนรักใสๆแต่ละคนก็จะมีหนึ่งคนไม่ได้มีแบบว่าความเจ้าชู้ใดๆเท่าไหร่
เออ
รู้จักเจงกิสข่านไหม
ที่เป็นเพลงเชียร์เหรอ
ที่เป็นคนที่แบบปกครองดินแดนหลากหลายอย่าง
เออ
แล้วเขาประเมินว่าทุกคนน่ะอาจจะมีเชื้อของเจงกิสข่านก็ได้เพราะว่าเขาอะปกครองที่ไหนเขาก็จะ
เขา สร้างสายพันธุ์ที่นั่น
ใช่ มันมีความเป็นไปได้สูงมากที่จังหวัดขอนแก่นอาจจะมีเจงกิสข่านอยู่
ถ้าเห็นตาตีหูโตๆอย่างเงี้ยพี่ตรงชัวร์นะ
โอ้
ออกดีรีบไปคำถามต่อไปเลย
เออ เออ
ใครเจ้าชู้ที่สุดในวง
ดิม <laughs>
ไม่เอาเรื่องฟ้องกันอีกทีกันนะครับ
ทำไมถึงคิดว่าผมเจ้าชู้ยังไงคุณจำ
รู้สึกจากสันดานมึงอะไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ
ผม support จำแล้วกันผมเพราะว่าเจ้าชู้เนี่ยมันก็มองมันจะมองได้สองมุม
แต่คำว่าเจ้าชู้ไม่ได้หมายความว่าไม่เลือกมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
แต่ไอ้นี่เป็นอย่างนั้น
เออ <laughs>
มันมีสองมุมคือว่ามุมที่หว่านเสน่ห์หรือมุมที่ว่าชอบทำร้ายหัวใจสาวๆใช่ไหมแต่ว่าคือเจ้าชู้ทั้งคู่แหละก็คือว่าไม่ได้ซื่อสัตย์
อืม เออ
แต่ว่าพี่ดิมไม่ใช่แบบนั้น
เหรอ
อ๋อ
เขาควบรวม
<laughs> เออ
แม้แต่คุณก็ไม่ธรรมดานะ
<laughs>
แล้วพี่ตรงตอบยังอ่ะพี่ตรงคิดว่าใครเจ้าชู้ที่สุดอ่ะ
ผมไหมครับ
ทำไม
ยอมรับความจริงแต่มึงอะ ยอมรับความจริงเถอะ
ไม่ใช่กูไม่ได้เจ้าชู้
ปิดคลิป ถ้าไม่มีคนพูดความจริงคลิปนี้ไม่มีประโยชน์
เหมือนไปร้องข้ามกำแพงแล้วทุกคนก็ใบ้แบบอะไรก็ไม่รู้มันไม่มีประโยชน์
ถ้าไม่ใช่
เออ
อ้าว
เรื่องจะไม่เรื่องจริงอ่ะปิดคลิปไปเลย
ผมพูดตรงๆเลยช่วงนั้นนะครับผมจะเล่าให้ฟังมันก็จะเป็นช่วงที่
ถ่ายตรงๆไม่ต้องมาเก๊กหลอกพูดไปเลย
กูนี่แหละเจ้าชู้ที่สุดไอ้สัส
<laughs>
ใครหื่นสุดในวง
กูไอ้เหี้ย คำถามเหี้ยอะไรเนี่ย มีแต่กูอย่างเดียวเลยสัตว์ใครชื่อดิมไหมล่ะไอ้เหี้ย
แล้วไปละ <laughs>
คำถามเนี่ยพอพิมพ์มาถามเลยว่า
เขาพิมพ์มา
เออ
ใครวะ
จริงๆวงแทททูติดเหล้ากันทั้งวงจริงไหมครับ
ไม่จริงไม่ได้ติดแค่ Tattoo Colour ครับติดทั้ง Small Room พูดเลยเดี๋ยวกูพาไปดูหลัง
อาจจะมีบางคนในค่ายบอกว่าไม่จริงนะหนูไม่ติดหรือผมไม่ติดนะพี่
อีเปิดติดไหม
ถ้างั้นอ่ะมึงดีเบตมาเลย
อีนั่นใช้เหล้าอาบแทนสบู่ด้วยซ้ำอีสัตว์
แล้ว ก็อย่าให้ต้องมาพูดกันยืดยาวดีเบตมาเลย
ใครคอแข็งสุดในวงคะ
อันนี้เรื่องนี้ผมขอว่ะต้องให้รัฐ
อ้าว
คนนี้จะเป็นคนที่มีประสิทธิภาพในตับดีเยี่ยมนะสมมติปกติเขาย่อยนะ 25%
เออ
แอลกอฮอล์ตับแม่งย่อยได้แค่
เออ
0.5% เมาทีนึงอยู่3วัน
เออ
ไอเดียมันจะเมาเร็วแป๊บเดียวมันจะเมาแล้วไอเดียจะเมาช้าแต่ไอเดียพอเมาแล้วมันขาดหายไปเลยไงไอเดียจะยืนระยะได้
คำถามต่อไปก็เกี่ยวเนื่องจากคำถามที่แล้วคือกี่ลังถึงจะเอาพี่ดิมกับพี่ลัสซี่ลงครับ
เอาไอ้คนถามมีคำตอบในใจอยู่แล้วนี่ไอ้เหี้ย
เออ
กี่ลังเหรอก็ไม่เมา
เบียร์ถ้ายังซื้อได้อยู่ก็คือสามารถที่จะไม่หยุดได้สำหรับคู่นี้
ผมจะเป็นสายผมนะผมเนี่ยทานเบียร์เนี่ยไม่เก่งแต่ทานบรั่นดีเนี่ยเก่ง
อืม อ่า
แต่สมมติถ้าเป็นเรื่องเบียร์เนี่ยผมแป๊บเดียวผมไปแล้ว
อ่า
เออ
นี่จริงๆนะถ้าแบบ
หมายถึงว่าไปซื้อใหม่
ใช่มันหมด คุณรัฐนี่เป็นยังไงประมาณ
เออ ได้หมดอ่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าวันไหนตั้งใจว่าวันนี้เต็มที่เว้ยอยู่ยาวๆอัดยาวๆอย่างเงี้ยจะดูไม่ยาวมาเพราะเราต้นจัด
เดียวกัน
เร่งเร่ง
ก็คือจะเร่งแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนบอกว่าเฮ้ยวันนี้กินนิดเดียวก็พอโอ้โหแม่งน็อกรอบเลย
แล้วอย่างวันนี้พี่ตั้งใจยังไงวันนี้เนี่ย
วันนี้นิดเดียวก็พอ
อยากให้พวกพี่เล่าประสบการณ์ทัวร์ที่ไหนแล้วจำไม่ลืมเลย
จำไม่ลืมหมายความว่าอะไรวะ
ก็คือจำแล้วไม่ลืมไงไอ้สัตว์มันยากไหนวะ
เราไปเล่นนครปฐมโรงแรม ผมพักอยู่ชั้นสัก4 หรือ 5จำไม่ได้แต่ที่แน่ๆ2นะห้องประชุมตอนเที่ยงคืนอ่ะสุดท้ายเราก็เดินลงไปส่งพี่รักนะพี่รักจะขึ้นรถตู้
เออ
อ่า
ไม่ใช่พี่รักเพื่อนที่มากินด้วยอาจจะขึ้นมากินต่อปุ๊บกดลิฟต์จดชั้น4ตึ้งแนงชั้น2เปิดเดินมามืดไม่ได้พอกินอาบของแบบห้องประชุมอ่ะหายเลย พูดจริงหายเลยนะ
สั่งเลยเหรอ
คือแบบ
กลิ่นซัดเข้าหน้ามึง
แค่กลิ่นสาบตัวไม่กลิ่นสาบโพมทั่วไปแต่ปัญหาคือด้วยความมันมืด
อ่า อ่า
เออ
แต่วันนั้นอ่ะคือกะว่าโดนแล้วพอประตูเปิดปุ๊บสักพัก ไปชั้นไหนอ่ะ พอชั้น4กูเดินไปเลยป้าป้าป้าเปิดประตูห้องพี่รักกูโดนแล้วพี่ มีวิธีเดียวที่จะทำให้ชั้น2ประตูเปิดแล้วเจอผีได้คือต้องมีคนวิ่งขึ้นไปชั้น2แล้วไปกดปุ่มขึ้นไว้ประมาณนี้
Error System Error
ถูกต้องแต่ตอนนั้นคือฮี
เออ
แต่ว่าโรงแรมนี้ก็จะมีเรื่องเล่าอยู่
เออ
หลายอย่าง
หลายอย่าง
หลายๆวงก็จะมาแชร์ประสบการณ์กันอยู่โรงแรมนี้
คือ technician ทุกวงที่คุยกันจะบอกว่าวันนี้เหรออ๋อวันนี้ slot machine กลับเลย
เรื่องโรงแรมเนี่ยก็วันเดียวกันนี่แหละที่เราไปอะไรละคืนนั้นผมก็นอนกับซาวเอ็นใช่ไหมครับนอนเสร็จปั๊บตอนเช้าก็ตื่นมาก็เล่าฟังเมื่อคืนเนี้ยนักโก้เนี่ยคนขับรถตู้เนี่ยเขาไปท้าทายผีมาแล้วเก็บของกำลังจะกลับผมกำลังเก็บอยู่วินนี่ก็ยืนอยู่ตรงนี้ผมแล้วตรงนี้มันเป็นเคาน์เตอร์ที่มีทีวีใช่ไหมแล้วก็มีขวดน้ำวางอยู่ยืนคุยกันอยู่แป๊บนึงก็แล้วก็มีเสียงดีดขวดปิ้งขึ้นมาตรงขวดเนี่ยตั้งอยู่ตรงเนี้ยแล้วผมกับวินนี่ก็มองหน้ากันแล้วก็เฮ้ยแล้วก็โกยเสื้อผ้าที่ยังเก็บไม่เสร็จอ่ะแล้วก็วิ่งออกมาจากห้องเลยเหี้ยชิบหายชิบหายชิบหาย
เออ เออ
แล้วไปเจอนี่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน
System ทำไม
ผู้จัดการผี
ถ้าไม่ได้ทำวงดนตรีกันคิดว่าตอนนี้แต่ละคนจะทำอาชีพอะไรกันอยู่คะ
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะทำร้านอาหารมั้ง
UA จากทำร้านอาหารใช่ไหมผมเนี่ยผมคงเป็นพนักงานออฟฟิศหรือไม่ก็ธุรกิจส่วนตัวคุณจำคิดว่าถ้าไม่มีดนตรีทำอะไร
โหแม่งตกงานอยู่ไม่รู้เงิน
ถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้ทำดนตรีผมคิดว่าผมไม่มีช่องทางอยู่ก็ผมอาจจะว่าช่วยใครสักคนแบบว่าบริหารประเทศดีไหม
ถึงขนาดไม่อยากมาทำแต่ก็ต้องทำใช่ไหม
ใช่คือว่าใช่ใช่นี่คือใช่คือว่าใช่ทำไมต้องทำน่ะ
เออ
เลือกเป็น member ในวงคนไหนก็ได้หนึ่งวันจะเป็นใครเพราะอะไรคะ
คุณโตเป็น member ธาราวดีผมจำได้แม่นคุณเถียงสิคุณจะหัวเราะ
กับมึง
นะ
มันก็มีของอยู่แล้ว
กูมีอีกใบหนึ่ง
พี่ดิมเคยไปลงอ่างเปล่าครับแล้วเคยชวนใครไปลงอ่างบ้าง
ไปไหมพี่ดิมจริงๆพี่ดิมเคยไปแต่พี่ดิมไม่ค่อยลง
พี่พิมใส่ขอบอ่างเลยสัตว์
พี่ดิม
แล้วเนี่ยไอ้ที่เนี่ยไม่เลือกด้วยแม่งมีลิฟต์ข้างหลังมันขึ้นลิฟต์ข้างหลังด้วยรู้เยอะ เออไม่ VIP เขาเรียกว่า VIP
อ้าวกูก็ไปพวกมึงอ่ะ
พี่ตรงตั้งชื่อลูกว่าอะไรครับ
ยังไม่ตั้งครับ
คนโอ้โหคนบ้าเฮียชื่อยังไม่ตั้งเป็นคนเกาหลีเหรอ
ใช่ยังไม่ตั้ง
ยังไม่ตั้งหมายถึงมึงอ่ะ
ใช่ยังไม่ได้ตั้งเพราะว่ารอ7 เดือนก่อนเพราะว่าถ้าไปตั้งดักไว้เหมือนว่าถ้าเกิดเขาไม่ชอบไม่ได้ชื่อนะเขาจะ ไม่มาอะไรเงี้ย
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบผมชอบคุณโตในการตั้งชื่อนะครับหมายความว่าโตมาโอเพนมากจะเป็นเพศนี้จะเป็นอยากเป็นอะไรเป็นได้หมด
อ๋อ อืม เออ
ชื่อจะตรงกลางมากใช่ไหม
อ๋อใช่เป็นชื่อที่ตอนนี้รู้เพศแล้วว่าเป็นผู้ชายแต่ถ้าเกิดโตมาแล้วเขาอยากเป็นผู้หญิงล่ะ
ครับ
ก็ต้องพยายามหาชื่อที่มันแบบ
เนี่ยโอเพนมากๆ
มันพลิกได้
น้องสังคังผมชอบสังคังเพราะว่ามันมีแบบว่าวัฒนธรรมไทยแบบว่าศาสนาพุทธอะไรเงี้ย
เออ
ของกูเอาฝรั่งหน่อยมีรอยมีรอนของมึงเริ่ม
สังคังรักษาง่ายกว่านะ
เป็นคู่ไง
เออ
อ๋อมีสองคน
หรือชื่อไฮบริด
มึงไม่ตั้งซิฟิลิสไปเลยล่ะ
พี่จำจะแต่งงานตอนไหนคะ
แฟนยังไม่มีเลยจะแต่งได้ไง
หาคนแบบว่าช่วยมาดูแลพี่จำหน่อยพี่จำต้องการคนดูแล
เออ
แล้วดูมาดูแลพี่จำดูแลง่ายมากนะไม่ต้องจัดห้องจัดอะไรเลยชโลมน้ำมันอย่างเดียว
ฮะ
สโตกอาจจะแบบองศาอาจจะมากหน่อย
อ่า
เพราะว่าห้องมันพื้นที่มันยาว
อ๋อ
ใช่ชนพนักจัดหงอนนิดนึงจริงๆนะฮะสมมติถ้าเรามีเวลาแล้วก็ช่วงโควิดที่มันสามารถถ่ายรายการได้ดีกว่านี้เนาะทำแบบว่าหาแฟนให้จ้ำอ่ะนัดเดท blind date กับจ้ำหน่อยอะไรแบบเนี้ยอยากทำเหมือนกัน
คือจำไม่ได้สิ้นไรไม้ตอกนะเพราะจำเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวก็เจอแต่เพื่อนๆกันเท่านี้เพราะจำไม่เคยมีแฟนมาจำอายุเท่าไหร่แล้วว่าไม่เคยมีเลย
ใช่ อาจจะตัดทำเป็นรายการแยกมาสำหรับจำโดยเฉพาะ
อ๋อคืออารมณ์แบบว่า
วันไนท์จ้ำ
วันไหนจ๊ะ
วันไนท์วิจำ
เอาจริงนะใช้ชื่อรายการนะ
ก็ อืม
มันจะเป็นแค่สองคำถามสุดท้ายที่คนถามเยอะมากๆก็คือเรื่องเพลงกับอัลบั้มว่าจะปล่อยอัลบั้มเต็มเมื่อไหร่ครับ
ตอนนี้ก็เลยก็ดำเนินมาถึงน่าจะประมาณ 70% แล้วนะครับภายในปีนี้อัลบั้มเสร็จชัวร์แต่ว่าจะทยอยปล่อยยังไงก็เดี๋ยวว่ากันก็คืออีก 2-3 เดือนอะไรจากนี้ก็จะทยอยปล่อยเพลงแล้วพอมันมีโควิดอ่ะ
อืม
เราก็จะวางแผนลำบากหน่อยใช่ไหม
อือฮึ
แต่คราวนี้คือช่างแม่งโควิดแล้วเดี๋ยวปล่อยเลยอัลบั้มเดือนแพรชุดที่6เนี่ยครับถ้ามองเป็นก้อนใหญ่ๆมันจะมีเป็น3ก้อนก้อนเฟี้ยวๆแบบ3เพลงแรกก้อนเพลงฟังก้อนเพลงที่แบบเป็นแบบ
อือฮึ
tattoo colour ปกติอะไรเงี้ยก็จะมีอย่างนั้นภายในปีนี้นะถอดแมสเลยภายในปีนี้นะครับ ค่อยชั่ว ภายในปีนี้นะครับก็จะได้ฟังแน่นอนเพราะเรากำลังเชี่ยวกรำ
ทำไมไม่ผสมโซดาของว่ากลิ่นเหล้ามันโคตรแรงเลย
ก็มันถ่ายนานปะล่ะ
เรื่องนี้ 70% แล้วของแททู
70% ที่จะเปลี่ยนนักร้องอ่ะ
เสื้อกับหมวกมีให้สั่งซื้ออีกไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีแผนที่จะผลิตเพิ่มนะครับเดี๋ยวรออัปเดตกันเราอาจจะมีแบบอื่น
เราก็ต้องพูดตามความจริงว่าเราบอกว่า pre-order แล้วจำกัดแค่นั้นมันก็ต้องจบแค่นั้นเกิดว่าใครพลาดล็อตนี้ไปไม่ต้องกลัวช่วงนี้ไม่มีงานเดี๋ยวทำคอลเลกชันใหม่ให้รอซื้อแล้วกัน
คอลเลคชันแรกชื่อว่าโชเนน ของคุณดัซซี่เป็นโชเอ็น แล้วอย่างนี้ถืออย่างนี้
ก็เอ็นสันเอ็นวัวมันยังไม่ตาย
เรื่องอะไรมา
คำถามสุดท้ายถามว่าคาสิโนซีซั่น2เมื่อไหร่จะมาคะ
อ้าวทางหันกล้องไปทางนู้นเลยครับ
คาสิโนเมื่อไหร่จะมาครับคุณสปอนเซอร์ทั้งหลายรออยู่นะครับผม
จริงๆแล้วเราอัปเดตกันมาตลอดเวลาว่าตอนนี้เราเจอคนเยอะไม่ได้
ผมรออยู่นะผมรอจะแข่งกับคุณอยู่นะผมพร้อมเจอหมด
ระหว่างนายกเรากับพี่รัชนะอันไหนจะเกิดขึ้นก่อนกัน
อ๋องั้นผมบอกเลยว่าถ้ามีรายการคาสิโนต่อไปนะครับผมจะชนะอยู่แล้ว เพราะว่า ไม่ออกหรอก <laughs> ถามงี้ดีกว่าถามคืนแล้วกันอยากให้เราชนะหรืออยากให้เขาอยู่ต่อ เอางี้ดีกว่า
ถ้าอยากให้เราชนะครับ Subscribe Tattoo Colour TV Subscribe ไปเลยครับ
แต่ถ้าเกิดเขาอยู่ต่อเชียร์ผมชนะดีกว่าอย่าอยู่ต่อเลย
แล้วตอนนี้ก็ถามกันไปเสร็จแล้วใน Tattoo Colour TV ก็ยอดวิวดีขึ้นแต่ว่าอยากได้ยอด Subscribe ด้วย ฝากกดกระดิ่งด้วยเย้ถ้าอยากเห็นพวกเราทำอะไรกันอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยว่าอยากให้เราทำอะไรกันบ้างนะจ๊ะเย่แล้วก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเย้